สวัสดีค่ะ ครูจินตนาดอนไพวันนะคะ สวัสดีผู้ปกครองนะคะ สวัสดีเด็กๆด้วยนะลูกนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของเศษส่วนสืบเนื่องจากคาบก่อนที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ วันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ การอ่านแล้วก็ความหมายของเศษส่วนเลย เศษส่วน ความหมายของเศษส่วนค่ะ เศษส่วนหมายถึงอะไรนะคะคุณครูให้ความหมายมาสามอย่างก็คือหนึ่งจำนวนที่เขียนแทนด้วยนะคะจำนวนที่เขียนแทนด้วยตัวเลขที่อยู่ในรูปของ A ส่วน B โดยที่ B ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะทำไมคุณครูถึงให้เป็น A เป็น B ก็คือเป็นตัวก็แทนเหมือนสมการที่เราไม่ทราบค่าตัวที่เราไม่ทราบค่าเราอาจจะแทนด้วยตัวเลขใดๆก็ตามอย่างเช่นคุณครูบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองก็อยู่ในรูปของ A ส่วน B หรือเศษสอง ส่วนสามนะคะแบบนี้นะคะเป็นในรูปของเศษส่วน ความหมายที่สองค่ะ จำนวนที่เขียนอยู่ในรูปการหารนั่นคือ อะไรลูกถ้าเขียนแบบนี้ก็คือสองอยู่หารอยู่กับสามหรือหนึ่งหารสองแบบนี้และสิ่งสำคัญเด็กๆดูตรงนี้นะคุณครูขอวงตรงนี้เลยโดยที่ b ไม่เท่ากับศูนย์หมายความว่ายังไงนะคะจากความหมายตรงนี้หมายความว่ายังไง เศษสามส่วนศูนย์แบบนี้ได้ไหมคะไม่ใช่อันนี้จะไม่เป็นเศษส่วนละก็คือตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์หรือห้าส่วนศูนย์แบบนี้ผิดนะคะก็คือตัวส่วนจะต้องไม่เป็น ไม่เป็นศูนย์นะลูกนะคะตัวข้างบนเราจะอ่านว่าตัวเศษตัวข้างล่างจะอ่านว่าตัวส่วน ความหมายที่สามที่คุณครูให้มาค่ะส่วนหนึ่งจากจำนวนทั้งหมดที่แบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกัน อย่าลืมนะคะว่าเศษส่วนเนี่ยหมายถึงว่าอะไรหมายถึงเราแบ่งต้องแบ่งให้มันเท่าๆกัน คุณครูมี พิซซ่าสมมุติว่านี้เป็นพิซซ่าโอ้โหพิซซ่าของคุณครูเดี๋ยวคุณครูขออนุญาต วาดพิซซ่าของครูก่อนนะคะ ครูมีพิซซ่าอยู่หนึ่งชิ้นนะคะคุณครูอยากแบ่งให้เด็กๆทั้งหมดสี่คนเนี่ย คุณครูจะต้องแบ่ง สี่ชิ้นนี้ให้ให้เท่าๆกันเลยนะคะต้องแบ่งเท่าๆกันลูกเนี่ย นะคะเป็นพิซซ่าหนึ่งชิ้นพพิซซ่าถาดหนึ่งถาดนี่แหละแต่เวลาแบ่งออกมาจะต้องจะต้องแบ่งให้เด็กสี่คน เท่าๆกันเนี่ยนะคะ คือเศษส่วน คือการแบ่งออกมาให้ให้เท่าๆกันนะคะ คือเศษส่วน หรือถ้าคุณครูบอกว่าคุณครูเนี่ยมีพิซซ่าอยู่เนี่ยพิซซ่าอยู่หนึ่งชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ยนะคะ คุณครูต้องการแบ่งให้เด็กสามคน เหลือไว้หนึ่งชิ้น อ่า อันไหนที่คุณครูจะแบ่งคุณครูจะแต้มไว้เป็นสีเหลืองๆที่จะต้องแบ่ง แบ่ง แบบนี้เราจะอ่านว่าอะไร เราจะอ่านว่าเศษสามส่วนสี่นะคะ เศษสามส่วนสี่ก็คือระบายสีสีเหลืองๆกี่ชิ้นคะ สามชิ้น อีกชิ้นหนึ่งไม่ต้องถูกระบายใช่ไหมคะ นี่คือเศษสามส่วนสี่ หรือยกตัวอย่างค่ะ ไปดูแบบฝึกหัดที่คุณครูจะเอามายกตัวอย่างให้เด็กๆดูวันนี้นะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ จาก จากอะไรลูก จากรูปที่คุณครูกำหนดให้ อันนี้เป็นวงกลม จงวาดรูปที่เขียนด้วยเศษส่วน เศษสามส่วนสี่อ่า คุณครูขอเขียนคำอ่านให้ก่อนนะ ตัวนี้อ่านว่า เศษสามส่วนสี่ลูก เศษสามส่วนสี่หมายถึงว่าวงกลมชิ้นนี้จะต้องแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน วาดภาพให้เป็นเศษสามส่วนสี่ เสร็จปุ๊บแบ่งให้เท่ากันแล้ว เราต้องการอะไรลูก เราต้องการแบ่งเป็นเศษสามส่วนสี่อ่า เราก็ระบายสีเลยค่ะ ระบายสีกี่ส่วนคะลูก ช่วยคุณครูดูสิชึบนะคะ เศษสามส่วนสี่ก็ต้องระบายกี่ชิ้นคะ ระบายทั้งหมดสามชิ้นจากทั้งหมดสี่ชิ้น เอาสีนี้นะ อ่ะ ระบายสีลงไป เด็กๆอาจจะระบายสีได้สวยกว่าคุณครูนะคะ อย่าลืมว่าการแบ่งเด็กๆไม่ใช้มือเปล่าในการลากแบ่งนะคะ คุณครูใช้เมาส์ในการวาด ฉะนั้นมันเส้นมันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ให้เด็กๆทราบว่าการแบ่งเศษส่วนเนี่ยจะต้องแบ่งให้เป็นชิ้นเท่าๆกันเนี่ยได้แล้วนะคะ เศษสามส่วนสี่จากเนี่ยจากเศษส่วนตัวนี้สร้างเป็นรูปนี้ขึ้นมาได้ เศษสามส่วนสี่ใครยังงงอยู่ มีไหมคะ อ่ะ ยังงงอยู่ไปดูรูปที่สองกันเลยนะคะ รูปที่สองค่ะ จากโจทย์บอกว่า จงวาดรูปที่เขียนด้วยเศษส่วนเศษสี่ส่วนหก เศษสี่ส่วนหก แสดงว่าอะไร แสดงว่าจะต้องแบ่งออกเป็นกี่ชิ้นคะลูก แบ่งออกเป็นหกชิ้น แบ่งออกเป็นหกชิ้นเท่าๆกัน เอ๊ะ คุณครู เอาใหม่นะ จะต้อง <laughs> เริ่มใหม่ค่ะ แบ่งออกเป็นหกชิ้นเท่าๆกัน ชึบ เกิน แล้วก็นะ หาวิธีการแบ่งก่อน ชึบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หกชิ้น เท่าๆกันนะคะ เราจะต้องแบ่งออกเป็นหกชิ้นเท่าๆกัน เด็กๆใช้ไม้บรรทัดลากนะ ทีนี้เขาบอกว่าอะไร บอกว่าเศษสี่ส่วนหก แสดงว่าเราจะต้องระบายสีทั้งหมดกี่ชิ้นคะลูก กี่ชิ้นคะ สี่ชิ้นนะคะ อ่า เริ่มระบายสีกันเลย เริ่มระบายสีกันเลย สี่ชิ้น ชึบ ชึบ ต้องแบ่งเท่าๆกันนะลูกนะคะ แต่ละชิ้นให้มันเท่าๆกัน คุณครูใช้เมาส์ในการวาดให้เด็กๆดูมันอาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่ ฉะนั้นเวลาที่เด็กๆทำในแบบฝึกหัดใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากเส้น แล้วก็วัดระยะให้มันมันได้เท่าๆกันนะลูก เศษสี่ส่วนหกค่ะ นี่คือเศษสี่ส่วนหก ทำไมถึงอ่านแบบนี้อ่ะ เด็กๆมาดูตรงนี้ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนตัวเลข หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน สี่ส่วน ห้าส่วน และกี่ส่วนลูก หกส่วน แต่ที่ถูกระบายไปอ่ะ ทั้งหมดกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้น ฉะนั้นในรูปนี้เราก็อ่านเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสี่ส่วนหก โอเคไหมคะเด็กๆ ส่วนข้อที่สามนะคะ กับข้อที่สี่ให้เดี๋ยวจะให้แบบฝึกหัดเด็กๆได้ทำเป็นการบ้านคุณครูจะส่งใบงานเข้าไปในไลน์ให้นะคะ ข้อที่สามกับข้อที่สี่ให้เด็กๆทำเป็นการบ้านแล้วเดี๋ยวส่งคุณครูวันวันพรุ่งนี้ส่งเข้ามาในไลน์ได้เลย สำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์มาฝากเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ